อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ โอ้ย จอดแล้วครับ รอรถ นานแล้ว ไม่เห็นมาสักทีครับเลยจอดเลย โอ้โห ตอนนี้ก็จะเลิกงานพอดีครับ โอ้ย ตอนเช้าก็ฝนตกนะครับพี่น้อง แต่ว่าตกไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยหนักนะครับ วันนี้ก็ได้ ออกมาทำงาน จอดแล้วครับ ไม่รู้วันนี้ใครจะนอนเฝ้าเด้อ ช่วงนี้ช่วงนี้ก็แบ่งโซนนะครับพี่น้อง ส่วนพี่โมใหญ่น่าจะไปขุดสระนะครับขุดสระหนองใหญ่เลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปตามไปหาชายน้อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวบ้านไปก่อน โอ้ย นี่ก็ปรับพื้นที่นาด้วยครับเราก็เอา <coughs> ดินเขาด้วย เอา ได้ทำการจอดละ โอ้ย กลับเฮือนกลับเฮือน วันนี้ก็วิ่งอยู่สองคันนะครับเป็นรถพ่วง นะครับ โอ้ เกียร์ริ่งหมดแล้วครับ กลับเลยบ่ พี่ไหม <laughs> เออไม่เห็นรถมาสักทีครับพี่น้อง นี่ ล็อกประตูกันครับ เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นี่มีกุญแจอยู่สองระบบนะครับ ตัวเครื่องกับ ตัว หัวเก๋งนะครับ ฮะ มันนี่นะ บ่ไปเด้อมันนี่ เอาถังน้ำมันเลยพี่ใหม่ เฮ้ยนึกว่ามีน้ำมันน้ำเด นึกว่ามีน้ำมันน้ำ เอาตะเกียไปใส่ เขาไปสองขั้นบ่ อีกขั้นหนึ่งผู้ใดครับไว้ อ๋อ ตอนนี้เดี๋ยวให้ปีใหม่ จันใหม่คุยกับตาแก่กันครับว่า เลิกงานแล้ว ยัง <laughs> โอ้ ดูกองดินครับพี่น้อง นี่ ฝนตกช่วงเช้านะครับนี่ที่เป็น แอ่งน้ำนะครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวก็จะขออนุญาต กลับบ้านนะครับพี่น้อง วันนี้ก็ วิ่งไกลนะครับวิ่ง โอ้ หลายโลเลยครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็น งานเร่งนะครับ เพราะว่าจะถึงฤดู ไถนาหว่านข้าวแล้วนะครับ ก็ต้องรีบนะครับ ยังคุยโทรศัพท์อยู่ ป่ะป่ะกลับเพื่อนกลับเพื่อน <laughs> อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปเลยก็แล้วกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ